สวัสดีค่ะ จากประเทศ norway ภาคใต้ norway เนาะจ้า เอาบรรยากาศเย็นๆ มาฝากค่ะ พอดีมาเดินกับน้องหมาก็เลย ถือโอกาส ถ่ายบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องจ้า อันนี้เมือง เมืองที่อาศัยอยู่เมืองอานดานเนาะ อันนี้ก็อยู่อยู่ห่างห่างเมือง ตัวเมืองก็จะอยู่ข้างในนู้น อันนี้เป็นบรรยากาศตอนบ่ายโมงกว่าๆจ้า อันนี้ต้นไม้ก็จะทำเป็นรั้วเนาะ ที่ประเทศ norway เขาจะปลูกต้นไม้เป็นรั้ว ก็สวยไปอีกแบบจ้า กันได้ทุกอย่างเลย กันคนก็ได้เข้าไม่ได้เลยจ้ะ ถี่ยิบเลย นี่คือบรรยากาศยามบ่าย ของประเทศ norway จ้า ภาคใต้ norway เย็นมือมากพี่น้อง เห็นว่าหิมะยังไม่ลงนะ แต่ว่าทางลงแล้วนะภาค ทางเอ่อเหนือประมาณนี้ลงแล้ว แต่ว่าทางภาคใต้ที่อาศัยอยู่ บางจังหวัดก็ลงแล้วจ้า แต่จังหวัดที่อาศัยอยู่ก็ยังไม่ลง วันนี้ลมแรงมากพี่น้อง ลมแรงจนเจ็บมือเลย ต้องได้ใส่ถุงมือ ใครไม่ใส่ถุงมือก็ ไม่ไหว เจ็บมือมาก อันนี้คือบรรยากาศยามบ่ายๆ บ่ายโมงกว่าๆเนาะจ้า นั่นแหละก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องจ้า พอดีออกมาเดินกับน้องหมา อันนี้เขาก็จะตกแต่งบรรยากาศ เอ่อ คริสต์มาสใกล้จะมาถึงอาทิตย์หน้าก็คริสต์มาสแล้วจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ กับ เทศกาลคริสต์มาส บางคนก็ เดินทางกลับบ้าน ประเทศไทยก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าจะกลับตอนปีใหม่ แต่คริสต์มาสเขาจะกลับหรือเปล่า แต่ทาง norway ก็คือเริ่มแล้วตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปเลยจ้า ยาวจนถึงปีใหม่ค่ะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องจ้า ขอให้แฮปปี้กันทุกคนนะคะ มาเดินกับน้องหมา บรรยากาศ เย็นๆสดชื่นจ้า <laughs> คิดบวกเอาจะได้ไม่หนาวเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า ขอให้มีความสุขนะคะ กับ เทศกาลคริสต์มาสกำลังจะ มาถึงจ้า